สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีโอกาสมาพูดถึงย้อนรอยเหตุการณ์นะครับย้อนรอยเหตุการณ์ปี 54 นะครับปี 54 นานเหมือนกันครับนับมาเนี่ยท้าย ที่บ้านจาระแป บนบ้านแหลมอำเภอธารโตจังหวัดยะลานะครับ ที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานเราสนธินปภร่วม และตำรวจ ก่อนนะครับ ก็ปิดล้อมตรวจค้นคอกแพะซึ่งเราได้สืบทราบ ข่าวจากสายข่าวมาว่าผู้ก่อการร้ายตัวเป้งค่าหัว2 ล้านบาท พร้อมพวกจะเข้ามา พักที่นี่เพื่อเตรียมการก่อการรับข่าวก็ว่าไปนะ เจ้าหน้าที่ทหารพราน จึงได้ ทำการ ปิดล้อม ตรวจค้นพื้นที่ ครับที่ในหมู่บ้านนั้น จนนำมา ซึ่งเกิดการปะทะกันนะครับเกิดการปะทะกันที่ คอกแพะ เจ้าหน้าที่ก็ใช้กฎหมายตั้งแต่เบาไปหาหนักครับการเรียกให้มอบตัวก่อน แต่ว่า ผู้คนร้ายซึ่งมีค่าหัว2 ล้านนี้ไม่ยอมให้จับเป็นอยู่แล้วครับเขาสู้ จนถึงที่สุดของเขาสมศักดิ์ศรีครับ ตรงนี้ได้ผูกเปนอนบนคอกแพะ พอจี้เข้าไปเห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านหน้าเขาก็โดดลงเดินทำการยิงต่อสู้ ซึ่งเจ้าหน้าที่เราก็ได้ ตอบโต้ไป ซึ่งมีล้อมเข้าทางด้านหน้าหลังซึ่งใครเคยทำงานก็จะรู้นะ ถ้าอยู่ด้านหน้าก็เสี่ยงนะมันยิงมาด้านหน้าถ้าอยู่ด้านหลังก็พอได้ ตอบโต้ได้สะดวก ซึ่งเราก็ พาไปย้อนรอยดูนะปีนั้น ที่บันนังสตาปี 54ลงไปนี่ จนไปถึง 47 18ถือว่ายังเหตุการณ์ยัง มีความรุนแรงตึงเครียดนะสุดใหญ่ มันไม่เบาเหมือนยุคทุกวันนี้นะแต่ก่อนมัน เยอะเยอะมากเปิดเผย หน้าที่เราก็สูญเสียเยอะของชาวบ้านไทยพุทธก็สูญเสียเยอะ เราเลยมาพูดถึงเรื่องเหตุการณ์ตอนนั้นเพื่อเตือน ย้ำการปฏิบัติ คนไทยนะครับ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือ ของ คนไม่ดี อย่างไรโอเคครับเราไป ตามรับชมครับผม เจ้าที่ทหารได้เดินทางเข้าพื้นที่นะครับ เข้าด้านหน้าส่วนหนึ่งแล้วก็มีที่ด้านหลังนะครับร่วม กับนปป.ร่วมนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ทหารพรานที่เข้าด้านหน้า ซึ่งเป็นบ้านที่ ผู้ก่อการร้ายได้เข้ามาหลบอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งเราต้องเคลื่อนที่ด้วยความระมัดระวังครับ นี่เขาถึงพื้นที่นะครับ และ หน้าที่ได้เจรจาให้คนร้ายมอบตัวโดย ได้เรียกให้เจ้าของบ้านลงมาก่อนนะครับ ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้นะครับ ให้ลงมา เพื่อความปลอดภัยนะครับ หน้าที่ให้ลงมาหลบที่ด้านล่าง หน้าที่เห็นเป็นคอกแพะครับ ที่พวกเขาหลบ ที่ได้เรียกให้ลงมาครับเนี่ย ให้ลงมาจะเห็นว่าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายทุกอย่างนะครับ ที่ เราจะเรียกแต่ขออนุญาตลดเสียงเอาเสียง เสียงอะไรออกนะครับ เพื่อความ ถูกต้องตามกฎ หน้าที่ก็จะเรียกให้ของบ้านลงมา แล้วก็สอบถามว่ามีใครอยู่ตรงนั้นไหมกี่คน ตามขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ ซึ่ง เราบังคับใช้กฎหมายได้อย่างถูกต้องนะครับ และก็เพื่อความปลอดภัยของคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ติดตามดูกันครับ ซึ่งฝ่ายผู้ตรงข้ามไม่ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะครับ และ ได้ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่จึงได้ทำเกิดการปะทะกันขึ้น ผลการปฏิบัตินะครับ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต ครับและเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตรวจค้นพื้นที่ต่อไปครับ ส่วน ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดหรือดูวิดีโอเต็มนะครับ ก็เข้าไปหาชมดูได้นะครับ มีนะครับ ใน YouTube โดยพิมพ์เข้าไปเลยว่า ก็รอค่าหัว2 ล้านบาท มันจะขึ้นมาให้อยู่นะครับเข้าไปดูซึ่งผมไม่สามารถลงได้นะครับ นำมาเพื่อนๆได้รับชมรับฟังย้อนรอยเหตุการณ์นะครับ ในเรื่องราวชีวิตที่ผ่านเข้ามานะครับ